สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 1 ส่วนเนื้อหาจะเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปพบกันได้เลยค่ะ นักเรียนคะ นี่คือบทเรียนบทที่ 1 เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอย ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหา เรามาดูรูปภาพที่ปรากฏอยู่ในหน้าคลิปที่คุณครูให้ดูวันนี้ก่อนนะคะ เอ๊ะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ มีรูปภาพแม่กำลังอุ้มน้อง และก็อยู่บนต้นไม้ มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง ก็คือครอบครัวของแม่นกกับลูกนกใช่ไหมคะ แม่นกกำลังทำอะไรคะลูก ใช่ แม่นกกำลังป้อนเหยื่อให้กับลูก เอ๊ะ แล้วเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยของเรานี้ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เราไปติดตามได้เลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนดูภาพประกอบ ในหนังสือเรียนของนักเรียน หรือดูจากคลิปที่คุณครูทำให้ดูวันนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนว่าในรูปนั้นแม่กำลังทำอะไรลูก แม่กำลังกล่อมน้อง ใช่หรือเปล่าคะ หนูเห็นตัวโน้ตใช่ไหมลูก ตัวโน้ตก็คือแทนเสียงเพลง แสดงว่าน้องกำลังนอน แม่กำลังกล่อมน้องนอนนั่นเอง ทีนี้เรามาอ่านเนื้อหา ก่อนอื่นให้หนูตั้งใจฟังก่อนนะลูกนะ ตั้งใจฟังคุณครูอ่าน แล้วพอคุณครูอ่านจบ หนูก็หัดอ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มเลยค่ะ ฟังก่อนนะลูกนะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง นักเรียนอ่านตามคุณครูทีละวรรคนะลูกนะทีนี้ เริ่มค่ะ ฉันรักแม่ อ่านเลยค่ะ แม่รักฉัน ค่ะ ก่อนนอนทุกวัน ต่อไปค่ะ แม่ร้องเพลงให้ฟัง ฝากท่านผู้ปกครองนะคะ สำหรับการอ่านเป็นคำหรือการอ่านเป็นประโยค เด็กๆอาจจะยังไม่คล่อง เพราะว่าเราเพิ่งเปิดเรียนได้ไม่นาน ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยสอนให้เขาอ่านแบบสะกดสำหรับคำที่เขายังอ่านไม่ได้ หรืออ่านได้แต่ยังไม่คล่องนะคะ โดยการฝึกสะกดคำแบบที่คุณครูเคยฝึกอ่านในรู้จักคำนำเรื่อง หรือถ้ามีปัญหาในการออกเสียงอะไร สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ นักเรียนคะ ทีนี้นักเรียนมาฟังเพลงกล่อมเด็กนะคะ ซึ่งเป็นเพลงกล่อมเด็กของภาคกลาง นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูทีละวรรคนะลูกนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวเลยค่ะ เจ้าเนื้อละมุน ต่อไปค่ะ เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย ต่อไปค่ะ เก็บดอกพิกุลบานเย็น ต่อไปค่ะ เก็บมาร้อยกรองอะไรค่ะ ต่อไป ให้แม่ทองข้าเล่น บรรทัดสุดท้ายนะลูกนะ เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย ฝึกอ่านเลยค่ะ นักเรียนสามารถฟังซ้ำๆได้นะคะ นักเรียนคะ นักเรียนอ่านได้แล้วใช่ไหมลูก ทีนี้เรามาดูความหมายของเจ้าเนื้อละมุน เอ๊ะ เจ้าเนื้อละมุนนี่ หมายถึงใครคะ เอ๊ะนักเรียนตอบได้ไหมเนาะเจ้าเนื้อละมุน หนูลองจับดูเนื้อของหนูดูสิลูก มันนุ่มละมุนใช่ไหม ใช่เลย เจ้าเนื้อละมุน ก็หมายถึงตัวพวกเรา ขณะที่ยังเล็ก พ่อแม่เนี่ยรักพวกเรามาก ก็เรียกบักลา อีลา เจ้าเนื้อละมุนก็เหมือนกันลูก พ่อแม่นี่รักมาก ดอกพิกุลที่มันมีกลิ่นหอมๆที่มันชอบบานตอนเย็น แม่ก็เอามาร้อยมาลัยให้กับลูกเล่น เพราะว่าแม่เนี่ยรักลูกมาก นักเรียนก็เหมือนกันค่ะ พ่อแม่ก็รักนักเรียนมาก ดังนั้นนักเรียนต้องเป็นคนดี เพื่อทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจนะคะ เด็กๆ คะ ต่อไป เรามาอ่านเพลงกล่อมเด็ก เพลงที่สองนะคะ ก็คือเพลงเจ้าเนื้ออ่อน ก่อนอื่นนักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ่ย ต่อไปเรามาฝึกอ่านนะคะ โดยคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังทีละวรรค เมื่อคุณครูอ่านจบ นักเรียนก็อ่านตามนะลูกนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ฟังคุณครูนะลูกนะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย หนูอ่านเลยค่ะ อ้อนแม่จะกินนม นักเรียนอ่านนะคะ ต่อไปค่ะ แม่อุ้มเจ้าออกชม ค่ะ ต่อไปค่ะลูก บรรทัดสุดท้ายนะคะ กินนมแล้วนอนเปลเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หนูอ่านได้แล้วใช่ไหมลูก ทีนี้เรามาดูความหมายของเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย เจ้าเนื้ออ่อนกับเจ้าเนื้อละมุน ก็คือน้องตัวเล็กๆเหมือนกัน หมายถึงเราเมื่อตอนเป็นเด็กเหมือนกันใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆเราพูดไม่ได้ ต้องการอะไรก็ต้องร้องไห้ เหมือนน้องเนื้ออ่อนอ้อนแม่ จะกินนม การอ้อนของน้องก็คงคือการร้องไห้นั่นเอง พอแม่ได้ยินเสียงน้องร้องไห้ ก็จะอุ้มน้องออกมา แล้วก็ให้ดื่มนมนะคะ เมื่อดื่มนมอิ่มแล้วนะคะ น้องก็จะนอน ทีนี้แม่ก็จะเอาน้องนอนเปล เปลทำจากอะไรบ้างลูก หนูเคยเห็นไหมคะ น้องนอนเปล เปลที่บ้านเราอาจจะทำจากผ้าขาวม้า หรือสานด้วยไม้ไผ่ ใช่ไหมคะ นักเรียนเคยได้ยินเพลงกล่อมเด็กไหมลูก เวลาที่น้องน้อยน้อยนอนนี่ แม่หรือตาหรือยาย ก็จะกล่อมน้องด้วยเพลงกล่อมเด็ก ซึ่งแต่ละท้องถิ่น แต่ละภาคก็จะมีเพลงกล่อมเด็กที่ใช้ภาษาที่แตกต่างกันไป เจ้าเนื้ออ่อน เป็นเพลงกล่อมเด็กของภาคกลาง ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่คุ้นหู เพราะว่าเราอยู่ในภาคอีสานใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงกล่อมเด็กเจ้าเนื้ออ่อนให้ฟัง หนูตั้งใจฟังนะลูกนะ
เนื้ออ่อนเอ ย อ่อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนม แล้วนอน เปลเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพราะมากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เสียงคุณครูแต๋มค่ะ เพราะว่าคุณครูเอาคลิปเสียงนี้มาจากไทยคิดคอม ซึ่งเป็นสื่อที่สร้างขึ้นสำหรับนักเรียนเหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนสนใจก็อาจจะค้นหา ฟังเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเพลงกล่อมเด็กของเราต่อนะคะ นักเรียนคะ เพลงแต่ละ ภาคมีความแตกต่างกัน เพลงกล่อมเด็กในภาคอีสานของเรา ที่พ่อแม่เคยร้องกล่อมนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ ลองหันหน้าไปถามคุณพ่อคุณแม่ ถามคุณตาคุณยายสิว่า ตอนที่หนูยังเล็กนั้น หนูฟังเพลงอะไร พ่อแม่ ตายาย ร้องเพลงอะไรกล่อมหนูเวลานอน และหนูหัดมา หรือ อัดคลิปคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย แล้วส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูฟังด้วยนะคะ ว่า จะเพราะขนาดไหนค่ะ ต่อไป เป็นเนื้อหาหน้าสุดท้าย ในหนังสือวรรณคดีลำนำคือหน้า4นะคะ ก่อนอื่น ให้นักเรียนฟังคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะ1เที่ยวค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ เพลงของแม่ จับใจ ฉันจำได้ ทุกคำ ทุกคืน ทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ย ต่อไป นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะลูก อ่านตามทีละวรรคนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เพลงของแม่จับใจ อ่านเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันจำได้ ทุกคำ อ่านเลยลูก ค่ะ ทุกคืน ทุกค่ำ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะลูก บรรทัดสุดท้ายนะคะ ฉันจดจำเพลงเอ่ยหัดอ่านได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถฟังซ้ำๆเพื่อให้อ่านได้ถูกต้องนะคะ ฝึกเลยค่ะนักเรียนจะได้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนอ่านคล่องแล้วใช่ไหมลูก ทีนี้ เรามาดูซิว่า เนื้อหาในหน้าที่ 4 นี้มีความหมายว่าอย่างไร ก็คือเพลงกล่อมของแม่นี่ฟังไพเราะมากเลย จับใจของลูกทำให้จำไม่รู้ลืม เพราะว่าฟังทุกคืน ทุกคืน ทำให้จดจำเนื้อเพลงที่แม่ร้องกล่อมได้เป็นอย่างดี แล้วนักเรียนล่ะคะ จำเพลงอะไรได้บ้างที่พ่อแม่ร้องกล่อม อย่าลืมมาร้องให้คุณครูฟังในห้องเรียนของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังหรือยังเพลงกล่อมเด็กที่หนูเคยฟังตั้งแต่หนูเป็นเด็กตัวเล็กๆพ่อกับแม่ร้องให้ฟังหรือยังคะ เพลงกล่อมเด็ก จุดประสงค์ในการร้องก็เพื่อกล่อมให้พวกเราเนี่ยนอนหลับนะคะซึ่งส่วนใหญ่เพลงกล่อมเด็กจะบอกถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูก หรือ เล่าเรื่องธรรมชาติรอบตัวนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาบทที่ 1 เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยก็จบลงเพียงเท่านี้ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายบทชื่อกิจกรรมชวนคิด อ่านเขียน เรียนร้องเล่นซึ่งมีกิจกรรมมากมาย รอให้นักเรียนได้ไปเรียนได้ไปเล่นได้ไปหัดอ่านหัดเขียนแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ